สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนส่องเลขท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามา ขอหวยกับจอมปลวกแล้วท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เข้าไปดูตัวเลขเลยลูกไปมองดูซิว่าเห็นตัวเลขตัวไหนปะ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราให้เด็กนักเรียนมาช่วยหาตัวเลขนะท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นตัวไหน จะมาส่องด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมมีใครเห็นตัวเลขตัวไหนไหม
ใจเย็น
จะมาส่องด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับ
สองแล้วก็อะไร
วันนี้ก็น้ำแดงไม่กินด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะน้ำแดง
สอง
เอาดูช่วยกันสิเห็นตัวไหน
เห็น
เห็นเลขอะไร
เอ็งบอกว่า
สาธุเจ้าที่เจ้าทาง
บอกไปเลย
ขอให้ปรากฏตัวเลขให้ด้วยนะครับ เอาน้ำแดงมาถวายแล้วเนาะก็ขอให้เห็นตัวเลขชัดเจน
บอกเลยว่ามันเห็นสอง
เองบอกไอ้ตัง
เอ็งอ่ะ
เพราะเองเป็นคนเห็นคนแรก
เออ
ไหนเห็นตรงไหนชี้ดูสิ ชี้ให้ท่านผู้ชมดูสิ
ไอ้ตัง
โอ้ทำไมเป็นเขาคนเดียวเรา
ก็เอง
ไหนเห็นตัวไหนใครเห็นตัวไหนเอาชี้ดู
เองรู้ว่ามีสองไง
ไหนสองอยู่ตรงไหนชี้ดู
ตาเองอ่ะเห็น
เอามือชี้ดูสิ
ตามือชี้ดิ ไม่เอามือชี้
เอ็งเห็นไหมนานพิม
จะส่องไปด้วยกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวค่อยๆส่องเนาะ
ตังเองก็เห็นตัวสอง
3
นั่นสาม
สอง
สองสาม สองสาม สองสาม
2
นั่นไง
เป็นเลข25หรือ23นี่แหละ
สองสาม
23 32นะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ 25 52นะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะครับเห็นไหม
เอ้ย2 3 3 2
เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม25 52 23 32นะท่านผู้ชม
เลขมันเกิดพอดี
จะลองส่องจุดอื่นดูก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม
เลขมันเกิดพอดีเลย2 3
3 2
23 32 25 52 35 53นะท่านผู้ชม มีเลข3เลข2เลข5นะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรามองเห็นตอนนี้นะท่านผู้ชม
325
คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ
พิมพ์ดูนะ พิมพ์อะไรนะพิมพ์ดูนะช่องสองเลข
ช่องสองเลข
คนส่องเลขนะผู้ชมเนาะช่องคนส่องเลขนะผู้ชมเนาะ
แกลงยูทูบแล้ว
สองเลข
ใน YouTube นะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ลง
ทางช่องคนส่องเลขนะผู้ชม
เอ้ยจะได้เห็นเราด้วยไง
วันนี้เราก็พาเด็กๆนะท่านผู้ชมเนาะ เด็กๆนะผู้ชมนะก็มาขอตัวเลขกับเรานะผู้ชมเนาะ
เห็นเราแน่นอนเห็นเราแน่นอน
มันจะมีเวลา
รวมทั้งคนนั้นนะผู้ชม
กลับรู้มาแล้ว
ก็มาขอตัวเลขให้เรานะผู้ชมเนาะ เอาใครเห็นตัวไหนครับ
ใช่
ชี้ดูชี้ดูชี้ดูเห็นตัวไหน
เนี่ย325
สาม
คนนี้บอกว่า325ตรงไหน นู้นี่ไม่เห็นบนนู่น
ตัง น้ำยังไม่เห็น
เห็นเลขอะไรลูก
แล้วเรา
หนูเห็นเลขอะไร
ไม่
235นะผู้ชมเนาะถ้าเป็นเลข3ตัวเนาะ235นะผู้ชม23 32 35 53 25 52นะผู้ชม
อีกครั้งที่เราได้ออก ทีวี
เราเล่น
ออก
ถ้าออกทีวีอะ
235นะผู้ชมเนาะ23 32 25 52 35 53นะผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องคนส่องเลขด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินที่จะหาตัวเลขให้ท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะผู้ชมก็เป็น235นะผู้ชม23 32 25 52 35 53นะครับท่านผู้ชมเนาะ เราส่องไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับ ว่าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะผู้ชม
คนสองเลขใช่ไหม
คนสอง
ช่องคนสองเลขเดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่า
ช่องคนสอง
จะได้เห็นเราด้วยเนาะ แกถ่ายเราสองรอบตรงนี้แล้ว
แล้วเราก็ไปดูแล้วกดไลค์
กดไลค์ทุกคลิปเลย กดติดตามด้วย
235นะผู้ชมนะ23 32 25 52 35 53นะครับท่านผู้ชม
รีพอร์ต
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับ
จำไว้เลย
เดี๋ยวเรามาดู
จำไว้
สองนี่
เด็กๆกันอีกนะท่านผู้ชมนะเห็นตัวไหนมั่งครับ
หนึ่ง
เห็นไหม
3 2 5 เห็นสอง
เห็นไหม
เห็นสองสาม
หนูเห็นเลข2ตัวเดียวบอก
สองสามเห็นสาม เห็นสองสามเห็นสามกับห้า
เอาใครเห็นตัวไหนอ่ะ
เห็นสองสาม เห็นสามกับห้า เห็นสองสาม
เราเห็น2 3ใช่ไหม หันหน้ามาดูกล้องด้วยลูก เราเห็น2 3ใช่ไหม
ใช่
เห็น2 3แล้วคนนั้นเห็นอะไร
3 5
เราเห็น3 5บอก ก็เห็น3 5นะผู้ชม เด็กๆก็เห็น3 5แล้วคนนี้เห็น2 3นะผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบายเอาบ๊ายบายด้วยลูก
บายบาย
โอเค เอาบ๊ายบายด้วยครับ บ๊ายบาย